หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับแม่ฟ้ากับน้อง
บีบ
อ่ะน้องฟูเบฟสวัสดีค่ะหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะน้องฟูเบฟจะมาอ่านตามแม่ฟ้าหนังสือเรื่อง หนูน้อยขยับร่างกายนะคะเดี๋ยวแม่ฟ้าจะขึ้นรูปให้เนาะอ่ะพร้อมแล้ว เปิดดูเลย
ให้ให้หนูให้น้องเปิด
โอเคให้หนูให้หนูเปิดอ่ะหนูเปิดหน้าที่หนึ่งนะคะหน้าแรก ไหนเอ่ยหน้าแรกอยู่ตรงไหน ไปอีกไปอีก อ่าเจอแล้วอ่ะหนูอ่านตามแม่นะคะหนูน้อยขยับร่างกาย
หนูน้อยขยับร่างกาย
เก่งมากอ่ะหน้าที่หนึ่ง หนูน้อยน่ารัก
หนูน้อยน่ารัก
คึกคักสดใส
คึกคักสุขใจ
โบกมือทักทาย
โบกมือทักทาย
ยิ้มหวานให้กัน
ยิ้มหวานให้กัน
ต่อไปหนูน้อยนั่งเล่น
หนูน้อยนั่งเล่น
เรียงถ้วยเป็นชั้น
อย่างห้วยเป็นชั้น
เล็กใหญ่ต่อกัน
นิดใหญ่กว่า กัน
สีสันสวยงาม
สีสันสวยงาม
หน้าต่อไป หนูน้อยเบิกบาน
หนูน้อยเบิกบาน
เริ่มคลานว่องไว
ลืมหันว่องไว
พุ่งตัวออกไป
พุ่งตัวออกไป
เคลื่อนไหวรวดเร็ว
ว่องไวรวดเร็ว
หนูน้อยทรงตัว
หนูน้อยทรงตัว
เกาะรั้วใกล้ๆ
กะดัวใกล้ๆ
ค่อยเป็นค่อยไป
ให้บินให้ไป
ยืนได้มั่นคง
ยืนได้มั่นคง
หนูน้อยทำได้
หนูน้อยทำได้
เดินไปข้างหน้า
เดินไปข้างหน้า
เริ่มต้นก้าวขา
เยี่ยมต้นเกาขา
ซ้ายขวามั่นใจ
ใจขาวมันใจ
หนูน้อยเล่นบอล
หนูน้อยดินบัน
กระดอนไปไกล
ขะเดินไปไกล
จึงรีบวิ่งไว
ต้องรีบวิ่งไว
ตามไปเก็บบอล
ตามไปเก็บบัน
หนูน้อยปีนป่าย
หนูน้อยปีนป่าย
ไต่ทีละขั้น
บ่ายที่หน้าห้า
ใช้มือช่วยยัน
ใช้มือช่วยยัน
ดันขึ้นบันได
นั้นขึ้นบันได
หนูน้อยเริงร่า
แล้วดึงด้า
หน้าตาแจ่มใส
หน้าตาแจ่มใส
เล่นขี่ม้าไม้
เห็นที่มาไม้
โยกไปโยกมา
ยกไปยกมา
หนูน้อยใช้มือ
หนูน้อยใช้มือ
ถือส้อมคันโต
สีส้มหันตัว
จิ้มกินแตงโม
กินกินแตงโม
โอ้ อร่อยจัง
อู้อันเดจัง
ต่อไป หนูน้อยดื่มน้ำ
หนูน้อยดื่มน้ำ
เย็นฉ่ำชื่นใจ
กินฉ่ำชื่นใจ
ช่วยดับกระหาย
ช่วยดับจะหาย
คลายร้อนได้ดี
หายดันได้ดี
อ่าวิตู้ปลาตู้ปลา หนูน้อยมองดู
หนูน้อยมองดู
ปลาในตู้ใส
ปลาในตู้ใส
ตัวเล็กตัวใหญ่
ตัวเล็กตัวใหญ่
ว่ายน้ำด้วยกัน
ว่ายน้ำด้วยกัน
หนูน้อยทำตาม
หนูน้อยทำตาม
ตบมือสามที
ตบมือสามที
น่าสนุกดี
น่าสนุกดี
มีเสียงออกมา
มีเสียงออกมา
ต่อไปอุ้ยเล่นอะไรเนี่ย หนูน้อยหยิบจับ
หนูน้อยหยิบจับ
ขยับร่างกาย
ขยับร่างกาย
เล่นต่อบล็อกไม้
นิ่งต่อบักไม้
หลากหลายรูปทรง
ดับได้ลูกเชือกคม
ต่อไป หนูน้อยหอมฟอด
หนูน้อยหอมฟาก
กอดตุ๊กตา
ดาตุ๊กตา
ขนนุ่มตัวหนา
หานุ่มตัวหนา
พาให้อุ่นใจ
พาให้อุ่นใจ
อ่าหน้าต่อไปค่ะหนูนั่งดีๆมาอ่านต่อนะคะ น้องฟูเบบอ่านตามแม่นะลูก หนูน้อยชอบอ่าน
อานาชอบอ่าน
นิทานสอนใจ
ที่อ่อนสอนใจ
พร้อมดูภาพไป
พร้อมดูภาพไป
ชวนให้เพลิดเพลิน
ให้เพลิดเพลิน
หนูน้อยลากเส้น
โอนอยดักชิน
เล่นระบายสี
ดินดาบาสี
ภาพดูสวยดี
ภาพดูสวยดี
มีสีสวยงาม
สีสวยงาม
หน้าต่อไปนะคะ หนูน้อยโยกย้าย
หนูน้อยยกย้าย
ส่ายเอวซ้ายขวา
ให้เอวซ้ายขวา
ชูมือขึ้นมา
เอามือขึ้นมา
เต้นอย่างร่าเริง
เป็นอย่างน่าเดิน
หนูน้อยแก้มป่อง
หนูน้อยเก้มบัง
เป่าฟองสบู่
เบาฟังสะบู
ช่างน่าเอ็นดู
ช่างน่าเอ็นดู
เป่าฟู่เป็นฟอง
เป่าฟูเป็นฟอง
หนูน้อยมือเลอะ
มือเดอะ
เปรอะดินน้ำมัน
เดดินน้ำมัน
มาล้างมือกัน
มาล้างมือกัน
หลังเล่นปั้นดิน
หลังปั้นดิน
หนูน้อยเช็ดหัว
หนูน้อยชิดหัว
เช็ดตัวให้แห้ง
ชิดดูให้แห้ง
ก่อนจะทาแป้ง
ก่อนจะทาแป้ง
แล้วเริ่มแต่งตัว
เราเดินแต่งตัว
หนูน้อยยิ้มแฉ่ง
หนูน้อยยิ้มแฉ่ง
แปรงฟันทุกซี่
แปรงฟันทุกซี่
ฟันผุไม่มี
ฟันผุไม่มี
ฟันดีแข็งแรง
ฟันดีแข็งแดง
หนูน้อยง่วงเหงา
หนูน้อยง่วงเหงา
เริ่มหาวแล้วหนา
น้องหาวแนวหนา
เมื่อถึงเวลา
เมื่อถึงแมนดา
เดินมาเข้านอน
มันหนาเข้านอน
นอนหลับพักผ่อน
นอนดับพับผ่อน
หนุนหมอนห่มผ้า
หนุนหมอนห่มผ้า
หนูน้อยหลับตา
หนูน้อยดับตา
บอกลาฝันดี
ปักดาฟันดี
ฝันดีนะคะ จบแล้วค่ะ
นี่ใหม่
จบแล้วค่ะ
นี่ใหม่
แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ <laughs>